เป็นทะเลทรายล้วนๆเลย
เป็นไงแม่นอนได้นะ
ดี ไม่ต้องทำอะไรเลย
นะ
เน็ตใช้อะไรไม่ได้ นอนอย่างเดียว สอง เนี่ย ทางไม่ได้เป็นทางนะฮะ ขับตามใจชอบ แซงหมดเลยนะครับมาเลย
ผมแม่ยุ่งสวย กำลังดี เดี๋ยวยุ่งกันหมดแล้ว ถึงแล้วถึงซานติอาโกแล้วค่อยว่า แต่พรุ่งนี้จะเจอร้อนแล้วนะ คนละเรื่องเลย ไปก่อนแล้วคนละประเด็นเลย
It's okay. Good. It's good. Good.
คืออะไรนะแล้วว่าอะไร
Okay. Okay. Good. Good.
เออ
อ๋อ take photo
คืออะไร
Okay. Okay. Okay.
Good.
It's video. Video. Okay.
เออ
วิดีโอได้เลย
Video. Video.
โอเค
Video. Video.
อันนี้ทางที่เราจะไปชิลีนะ แต่เราจะแวะทะเลสาบ แล้วทานข้าวกลางวัน ทิวทัศน์ของโบลิเวียนะครับที่ซ่อนเร้นไว้ ด้วยความสวยงาม วันนี้วันที่ 3 มีนานะครับเป็นการเดินทางวันที่ 12 แล้วนะครับ ของการมาทัวร์อเมริกาใต้ 25 วัน ครึ่งทางแล้วนะครับที่พวกเราชาวคณะ 20 คน ได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน จุดที่เป็นทะเลทรายใกล้หมดแล้วนะ ตอนนี้เรามาสู่ถนนลูกรังนะ
อีกชั่วโมงหนึ่งแม่เดี๋ยวจะถึงปลายหิน มันเหมือน
ธรรมชาติที่เป็นหินลูกรัง
ไม่เหมือนคุณหมิงอ่ะ
เราจะไปที่ป่าหินด้วยนะครับ
มันจะเป็นหินที่ถูกลมทำให้เป็นลูกๆแต่เนี่ยมันหินหัวไต้หวันเลยอะไอหินราชินีอ่ะ
เป็นหินที่อะไรนะ เหมือนป่าหินที่ไอ้คุณหมิงไหม คุณหมิงมีป่าหินด้วย เดี๋ยวยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็ 7:40 น. 44แล้วนะฮะ อากาศสดชื่น เราพักค้างคืนโรงแรม ที่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย ในป่าทุ่ง ในเส้นทางที่วิบาก เขาใช้โซลาร์เซลล์กับใช้แก๊สเป็นพลังงานในการ อยู่อาศัยนะครับ โอเคครับ